ขยันคักแท้วะ บ่ได้ขยันเด้มันบังคับ เหตุการณ์มันบังคับ อันลุงคำหล่าแฟนหนูน่ะแฟนข่อยน่ะแฟนเอื้อยแม่นบ่เขาป่วยเป็นโรคไทรอยด์ตอนแรกแล้วบัดนี้เขาก็กินเหล้าตั้งสมัยเป็นหนุ่มอะเนาะหยุดกินเหล้าเด้อเจ้าเด้ออายุขึ้นเลข4เลข5แล้วเจ้าหยุดกินเหล้าเด้อคนอายุ30เนี่ยโรคตับมันกำลังทำงานเด้อ30ขึ้นนี่โรคตับกำลังทำงานเลิกกินแฟนข่อยเนี่ยเป็นโรคตับแข็งตอนแรกไปตรวจเจอเป็นโรคตับแข็งระยะสุดท้ายพ.ศ. 54พ.ศ. 54เนาะเขาไปตรวจเจอ แล้วเขาก็หยุดกินเลยถาวรเลยเอาเมื่อก่อนนี่คือหยุดบ่ได้กินเหล้าแม่นบ่พอตรวจเจอโรคแล้วไงหยุดกินได้แม่นบ่บัดนี้ตับมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบาดนี้ นอกได้บาดนี้เข้าโรงพยาบาล ตายไปแล้ว5 จุดวินาทีแหมหมอเขาบอกว่าคันมาช้าเท่านี้นะเรียบร้อยเลยว่าซั่นเขาก็เอาอันนี้แหมแง่เข้าปากนี่แหมสายยางหายใจแล้วก็แง่ท่อเข้าปากใส่อาหาร ไปอยู่โรงพยาบาล2 อาทิตย์ แม่นบ่เลือดสดๆไหลออกมาเลยเด้เขาแง่สายยางท่อแขนพุ่นน่ะเข้าไปน่ะ แขนเด็กน้อย <laughs> นั่นล่ะ เขาก็เลยหยุดกินเหล้าเลยบัดนี้แต่ว่าโตมันโตท้องมันน่ะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆๆซุมื้อนี้หัวใจ กับตับมันทับกัน เราหายใจบ่ได้แม่นบ่เราต้องนอนตะแคง เพื่อให้ท้องเราหย่อนลง เรานอนโกงๆอยู่ตลอดเวลาเด้ บัดนี้ไปตรวจแล้วก็เจอเบาหวานเจออันไขมันพอกตับแล้วก็เจอความดันแม่นบ่บาดนี้เขาสั่งห้ามเด้บาดนี้ห้ามกินเค็มไตกำลังสิมาเจ้าว่าข่อยสิเศร้าปานใดเอา ข่อยผู้เดียวบริหารงานทั้งเรือนทั้งบ้านเนี่ย ข่อยทุกข์หลายทุกข์หลายญ้อนหยังหลานข่อยเราก็สิ10 ขวบข่อยสิบ่มีปัญญาส่งเขาเรียนนะ ข่อยหาเงินบ่เก่งคือเขา เงินที่มันมีอยู่เรียนบ่จบม.4 ม.5ดอกข่อยเบิ่งแล้ว จบได้ก็ม.6แค่นั้นล่ะ ช่างบอยสวัสดีค่ะคิดฮอดเด้อ เดี๋ยวอัน สิไปอันรับลูกค้าก่อนล้างซ้ำเสร็จแล้วจ้า นั่นล่ะ เว้าความเก่าเล่าความหลังให้หมู่เพิ่นฟังเนาะเพิ่นว่าขยันบ่แม่นขยันเหตุการณ์มันบังคับ เหตุการณ์มันบังคับ บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดบ่ได้ไปหาหมู่เพราะหยัง ถ้วยข่อยก็บ่ได้ล้าง2 มื้อ <laughs> บ่มีเวลา งานหลวงก็บ่ได้ขาดงานราษฎร์ก็บ่เสียเด้อ งานเจ้าของกับงานผู้อื่นก็จิตอาสานั่นน่ะแม่นคักแม่นเมื่อยคักเฮ็ดหยังก็บ่ได้ บ่มีความว่าอิสระเลย 10 โมงแล้ว เดี๋ยวลูกค้า เอ้า เดี๋ยวโทรไปถามก่อนเพื่อความแน่ใจ เขาแต่งโตเสร็จยัง แต่งโตเสร็จยัง จั่งสิบ่ได้เสียเวลา สิได้เฮ็ดกับข้าวเลย บ่มีเวลาคัน ไปยัง อ้าว โอเค โอเค จ้า จ้า จะได้ทำกับข้าว ใครไปส่งอ่ะ ว้าย เอามาแบ่งให้สักคนนี่ <laughs> โอเค จ้า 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 ไปแล้ว เขาบอกวันนี้มีผู้ชายมาส่ง ว่าซั่นเขาว่า <laughs> เออ ดี เราจะได้ทำกับข้าวนั่งคุยกับเพื่อนไปก่อน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ทำงานแบบเมื่อ 2-3 วันเนี่ย ลุงเขาแย่ลง เขาขาเขาเดินไม่ไหวใช่ไหม เวลาเขาเดินเขาโยกเยกโยกเยก เราก็บอกว่ากลางวันน่ะ เธอมานอน มานอนพักผ่อน เดี๋ยวฉันวิ่งเอง พอลูกค้าไกลๆ เขาก็ต้องวิ่งอยู่ดี เราก็ไปไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องวิ่งแทนเขา เราถึงไม่มีเวลาไปหาเพื่อน ถ้าช่องเราเอาช่องลงไปหาเพื่อนเนี่ย ที่เราทักเพื่อนน้อยๆน่ะ เข้าใจเราด้วยนะ เราพิมพ์ตัวหนังสือด้วยมือไม่เป็น มันพิมพ์ผิด พอเราจะเขียนชื่อแล้วอ่ะ มันก็ไหลขึ้นไหลขึ้น เรากดไม่ทัน กว่าเราจะดึงคนมาแล้วก็มาดูตัวหนังสือแล้วก็กดตามน่ะ มันช้า เราก็จะบอกว่ามัดรวมนะจ๊ะ แล้วก็ที่ใครทักทายเรามา อย่าว่าเราไม่ทักตอบนะ อย่าเข้าใจผิด เพราะว่าเครื่องนี้ไมค์ที่พูดมันหายไปไหนไม่รู้ เรายังไม่ได้ไปที่ร้านเลย ไมค์ที่พูดมันหาย มันพูดไม่ได้